สวัสดีครับทุกท่านกับชาวชาว Garena Free Fire วันนี้อยู่ในเกม Free Fire เออ พูดให้ดังๆแล้ววันนี้มีแขกรับเชิญอยู่แล้วคิวเกมเมอร์ ทีวี บอกเลยว่าวันนี้แต่งตัวกันเหมือนกันแม้แต่ใช้แม็กซิมเหมือนกัน ใส่เสื้อก็เหมือนกันยกเว้นสัตว์เลี้ยง นี่ทุกคนดูสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่กูซื้อมา แล้วก็ เติม อ่ะกิวเราจะเล่นหมดอะไรดีวะ เอาเป็น เกาะสวรรค์แล้วกัน มากเลย เดี๋ยวสาธุคิวพนมมือนะสาธุนะขอให้เจอแต่บอท ทุกขอให้เจอแต่บอท บอท บอท จานร้อนทำไมไม่กล่าว อ๋อ งั้น เออนี่จะบอกอย่าบอก ที่จริงอย่างเดียว เออเดี๋ยวคนอื่นอาจจะสงสัยว่าทำไมโปรไฟล์บอกแล้วทำไมชื่อเด็ก อันนี้ บอกเพื่อนแต่เดี๋ยวผมจะบอกความจริงคือไอเด็กที่ไหนไม่รู้มันเขียนรหัส ผมของ ใครก็ไม่รู้มาเขียนรหัสผม แล้วผมก็ไม่ลองอีกเพื่อนผมว่าเหอะเหอะเราทั้งที่จริงไม่ได้ลบหรอกโดยคอยเกมลูกเกียร์รหัส เข้าใจไหมคุณคุณคนจะเข้าใจกับการโดนเกลียนรหัสนะ ที่เราโดนเกลียน ไม่เคยโดนเกลียนไหมอ่ะ ไม่เคยโดนเกลียนไหม ที่จริงไม่ใครหรอกไม่ใช่ใครหรอก ไดมอนด์ ไดมอนด์ในฟองที่หินในเกียร์ฉัน นายเกียร์รหัสฉัน แล้วยังมาโทรศัพท์บอกด้วยว่าเกียร์รหัสคนอื่น What เฮ้ยมันมีคนมีคน ทุกคนเกิดกับแสงมันสว่างมันจะได้มองเห็น แสง เลยว่ามัน ว้าว จีเนียสสุดๆเอ้ย นี่มาล้อเลียนกันถึงช่องเลยเหรอ มาล้อเลียนกันถึงช่องคนอื่นเลยเหรอ ฮะ อย่าได้มันเดี๋ยวเดี๋ยวเออไอเรื่องต้นต้นคลิปที่ผมพูดไปอ่ะเออคือพูดชื่อผิดช่อง อันนั้นไม่ช่องกลางช่องใหม่ช่องฟันเอสพีดาร์กเกมเมอร์ต้น ว่าตีเพิ่งก็บอกคุณอีกทีที่มาเตือนสติ ก็เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้ว ก็เปลี่ยนก็ตั้งชื่อช่องใหม่ว่าฟันเอสพีดาร์กเกมเมอร์ มาชิบหาย อีผู้ที่ใจแค่สามคนอย่างกากว่ะคือไม่ใช่ใครกากนะ กูเนี่ยกากที่ตามแค่สามคน ซึ่งว่าที่นี่มันหมดอายุแล้วเหรอไปหาของที่อื่นดีกว่า เฮ้ยลองโซนอะไรวะ จริง ได้ปืนดีแล้ว กด แตกไหมมันแตกไหมคิวเข้ามาดิ เฮ้ย ครับ อะไรหมวกสามเฮ้ยขอขอขอ โอ้แตง โอ้ตอนนี้เพื่อนเรามีเจ้าแบบสารแล้วนะครับพี่น้อง ไปเกี่ยวไปไปฟังของที่อื่นดีกว่า ที่เราก็วงกันนี้กันวงเนี้ยไปที่ เกียรติมาสกิโอเคไหมคิวไปที่เกียรติมาสกิ เดี๋ยวระหว่าง อันนี้ต้องบูย่าหลังจากที่ทุกความไม่ แพ้ตลอดไม่เคยบูย่าอะไรเลย เอ๊ะแต่ไอดีเก่าถึงไอดีใหม่ยัง เออ ไม่รู้อ่ะไม่รู้ ปึ๊บ โอ้โหโดน เดี๋ยวพอเราเดินทางก็จะที่เขตมาสกิบอก มันเป็นล่าโปเกมอน เกือบแล้วไง คนนี้ก็จัดการ แน่แน่ จะ โอ้น้ำหนา กอดสามมาให้ด้วย กอดสามให้ด้วยว่ะ โหอย่างดีกบนี้กบนี้ให้กอดสาม เดี๋ยวขึ้นรถด้วย เดี๋ยวต้องเฟิร์นทีละคน ที่ตอนนี้อยาก ที่ว่าไม่ถึง รถกระบะนี่ ที่ เดี๋ยวขับรถดีๆหน่อยดิ โอ้โห เดี๋ยวที่จะไปด้วยกัน เฮ้ย ข้ามดีกว่า เฮ้ยโอ้โห เปล่า อ๋อเฮ้ย ได้ดาบพยาโตะโอ้ดาบพยาโตะ มาต่อเลยยืนอยู่ขับเอง ไปที่เกียรติมีสติกันก่อน เพราะมันเป็นวงต่อมามันเป็นวงอัน นี่ไงเกียรติและเกียรติมาซากิ ที่จริงอ่ะเฮ้ย ยังไม่ถึงอ๋อถึงแล้วนี่หว่า เกียรติมาซากิ กระเป๋าสารอยู่ไหนจ๊ะ คิว พิจารณาหน่อยรถสปอร์ตต้องการสปอร์ต เราอยากเราอยากขึ้นรถสปอร์ต ยิงแล้วทำไมอ๋อยิงเหรอยิง จะได้รูปเราจะมาหาโปรไฟล์ดีๆนะครับพี่น้อง คิวนี่อะไรจะมาจะมาหาโปรไฟล์ดีๆใช่ไหมที่ คิว หน้าหมี คิว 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 เอ็น เอ กับคิวถามในหน่อยได้ไหมคุณนายสายเติมหรือสายฟรี จะเติมแค่ห้าสิบบาทแล้วตอนนี้เจพีมีโปรโมชั่นแถมฟรี กินระเบิด ขึ้น แล้วก็กินพื้นหลัง มีอะไรอีกไม่มีอีกอีกที่อะ แล้ว นี่มีโปรโมชั่นเติมเพชรแจกกินฟรี ไม่กินนอนก่อนเดี๋ยวจะเร็วสักที คุณลูกค้า โปรไฟล์ดีๆกว่าเลยคิว คอมมา เฮ้ยคน จริงเหรอคิว สวยแล้ว เหมือนนะ คิดที่เวลาที่ หมดกันทั้งสองคนได้เรื่องรถหนีดีกว่าขับรถหนีดีกว่าไปเกตวิติเรา ขับหนีร้อยเขาไปบุ้งอยู่ที่เกต ไม่นี่ว่ะมันมาจากข้างหลัง อ้าวหมด โอ้ขอกำลังใจให้ชูย่าหน่อยดี อ้าวใครมาดูตรงนี้ยังไม่กดไลค์เหรอกดไลค์สิกดไลค์ เฮ้ย ทำไมอ่ะ ไอ้คุ้ย เอ้ามันเป็นมีว่า อ่ะ เดี๋ยว เรียกว่าถ้าคลิปคลิปนั้นนี้เคยทำปกติฉันจะทำคลิปไม่เกินสิบนาทีแต่ไหนๆเรามาทำคลิปไม่สักครึ่งชั่วโมงทำไหม เรามาเล่นต่อฉันว่าเรามาเล่นต่อกันดีไหมฮะลงคลิปต่อ คิว YouTube มันห้ามทำคลิปเกินกี่นาทีอะคิว คิวฉันอ่านหน่อยดิถ้าจะ ยูทูบ เขาห้ามทำคลิปไม่เกินกี่นาทีอ่ะ ทำคลิปกี่นาทีนะ รอเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังเล่นไม่เสร็จเราฉันจะทำคลิปสักยี่สิบนาที ไม่จับ ยังไม่จับเร็วๆมาเราจะเล่นต่อที่หมวดสี่สี่ก็สองสวรรค์ ว้าว โอ้ล่ะล่ะ นะ เล่นสี่วีสี่เราเล่นสี่วีสี่ อ้าว ชิปไก่แล้วทีม อ้าวคิวออกจากล็อบบี้เลยออกจากล็อบบี้เลย ออกคิวกดออก แล้วก็ไปนะครับ โอ้ยคิวกดออกจากล็อบบี้เลยเลยคิว คิดทีจบคลิปเลยดีกว่าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ใครชอบมากสุดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บาย ใครชอบบันไดเอสพีนะก็เพียงไม่ก็ติดตามอยู่เว้ย อ่ะปิดฉากด้วยหมา